ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Anime Maou
เฉินเซี่ยงแอบเข้าไปในถ้ำอุโมงค์ของอสูรร้ายอย่างเงียบๆจากกลิ่นอายที่ได้สัมผัสก็ทำให้เฉินเซี่ยงรับรู้ได้ว่ามันเป็นอสูรร้ายที่แข็งแกร่งอย่างยิ่งซึ่งพลังของมันไม่ได้ลดลงเลยแม้ว่ากำลังถูกควบคุมอยู่ก็ตาม เฉินเซี่ยงยังเบาใจได้บ้างเนื่องจากอสูรร้ายยังไม่ค้นพบตัวเขายามนี้เขามองเห็นรูปลักษณ์ของมันแล้วแท้จริงมันมีลักษณะคล้ายกระทิงขนาดใหญ่ยักษ์ย้ายโดยที่มันกำลังพักผ่อนอยู่ อย่างไรก็ตามหากว่ามีคนเข้ามาในเขตแดนของหุบเขาอสูรร้ายก็จะคลุ้มคลั่งขึ้นทันทีเพราะพวกมันถูกสั่งให้เฝ้าระวังมนุษย์ที่จะเข้ามาในเขตหุบเขาเซียน เฉินเซี่ยงเคลื่อนที่เข้าไปใกล้กับมันอย่างเงียบแล้วจึงใช้ทักษะสาบวิญญาณตรวจสอบทะเลเทพของอสูรร้ายเพื่อค้นหาพันธสัญญาที่ใช้ควบคุมกระทิงยักษ์ย้ายตนนี้ เพียงไม่นานเฉินเซี่ยงก็ค้นพบอำนาจพลังของพันธสัญญาที่ใช้สะกดกระทิงยักษ์ย้ายตนนี้ ตราบใดที่ลบล้างอำนาจพลังของพันธสัญญาได้ย่อมถือเป็นอันเสร็จสิ้นเฉินเซี่ยงกล่าวขึ้นแต่แง่มุมนี้สำหรับเขานั้นถือว่าเป็นเรื่องที่ยากเย็นอย่างยิ่งเพราะหากว่าเขาลงมือทำมั่วๆก็อาจส่งผลกระทบต่อตนเองได้ ค่อนข้างยากทีเดียว เฉินเซี่ยงครุ่นคิดเกี่ยวกับมันอยู่พักใหญ่ในที่สุดเขาก็ไม่คิดลงมือเนื่องจากอำนาจพลังแห่งพันธพันธสัญญาค่อนข้างซับซ้อนและตัวเขาไม่รู้วิธีลบล้างแต่เขารู้ว่าใครสามารถจัดการเรื่องนี้ได้ ข้าจำเป็นต้องกลับไปที่ดินแดนทั้งแปดแห่งใหม่ เฉินเซี่ยงกล่าวเขาตัดสินใจว่าจะกลับไปหาสวิโยฉิงมิฉะนั้นแผนการที่วางเอาไว้ย่อมไม่มีทางสำเร็จได้ เขากลับไปพบกับฟ่านซื่อซินเพื่อให้ส่งตัวเขาไปยังเมืองมังกรเก้าสวรรค์หลังจากนั้นเขาได้รับตัวสวิโยฉิงและเย่เอ๋อเข้าสู่พระราชวังหยกแล้วจึงเดินทางกลับมาที่ดินแดนเซียนทันที ฟ่านซื่อซินไม่อาจรับรู้ได้เลยว่าเฉินเซี่ยงกำลังวางแผนการยั่วยุตระกูลสวรรค์อยู่มิฉะนั้นฟ่านซื่อซินจะต้องห้ามปรามเฉินเซี่ยงเอาไว้ทว่าเฉินเซี่ยงรู้ถึงแง่มุมนี้เป็นอย่างดีจึงไม่บอกให้ฟ่านซื่อได้รับรู้ มันนานมาแล้วที่สวิโยฉิงและเฉินเซี่ยงไม่ได้อยู่ด้วยกัน ดังนั้นนางจึงมีความคิดถึงเขาอย่างที่สุด ในปัจจุบันสวีต้าจงอยู่อย่างสุขสบายในเมืองมังกรเก้าสวรรค์ทำให้นางเบาใจในเรื่องท่านพ่ออย่างยิ่งทว่านางยังคงกังวลในเรื่องความปลอดภัยของเฉินเซี่ยงอยู่เสมอที่สำคัญนางได้รับฟังเรื่องราวจากเย่เอ๋อและหลงเสวียอีเกี่ยวกับประสบการณ์เสี่ยงตายของเฉินเซี่ยงก็ยิ่งทำให้นางรู้สึกหนักใจ เจ้าอันธพาลน้อยนำตัวข้ามาด้วยเหตุใดทำไมถึงไม่พูดให้ชัดเจน สวีโยฉิงแค่นเสียงเล็กน้อยข้ามีหลายอย่างต้องจัดการในหมู่บ้านร้อยบุปผา ข้าคิดถึงเจ้าเหลือเกินก็เลยต้องการให้เจ้าเดินทางไปกับข้าหรือว่าไม่ได้ เฉินเซี่ยงกล่าวยิ้มยิ้มปัจจุบันเขาอยู่ในเมืองสวรรค์ชีวานิรันดร์แห่งดินแดนเซียนและด้วยความสนิทสนมกับฟ่านซื่อซินก็ทำให้เขาได้พักอาศัยในโรงเตี๊ยมที่ดีที่สุดของเมืองแห่งนี้ฟรีๆเมื่อมาถึงห้องพักในโรงเตี๊ยมเฉินเซี่ยงได้นำสวีโยฉิงออกมาจากพระราชวังหยกอย่างเร่งรีบ สวีโยฉิงมองเห็นแววตาแห่งความปรารถนาของเฉินเซี่ยงจึงครวญเสียงต่ำในลำคอต้องทราบด้วยว่าทั้งสองห่างหายกันไปนานมาก เขากับนางเข้ากอดจูบกันอย่างเผ็ดร้อนด้วยความโหยหาซึ่งกันและกันทั้งสองกอดรัดพัวพันกันอยู่บนเตียง สวีโยฉิงตื่นขึ้นมายามเช้านางหาวยาวๆพร้อมสะกิดปลุกเฉินเซี่ยงลุกขึ้นได้แล้ววันนี้เจ้ามีเรื่องสำคัญต้องจัดการไม่ใช่หรือ เมื่อคืนที่ผ่านมาเฉินเซี่ยงได้พูดคุยกับสวีโยฉิงโดยบอกว่าต้องการให้นางช่วยลบล้างพลังแห่งพันธสัญญาเพราะว่ามันคล้ายคลึงกับอำนาจพลังแห่งคำสาปอย่างยิ่งซึ่งสวีโยฉิงอย่างถึงอำนาจพลังแห่งคำสาปมาตั้งแต่ถือกำเนิด ดังนั้นเขาจึงต้องการให้นางทดลองลบล้างพลังแห่งพันธสัญญานั้น เมื่อไปถึงที่นั่นข้าไม่จำเป็นต้องให้เจ้าออกมาจากพระราชวังหยกใช่ไหม เฉินเซี่ยงกล่าว สมสมควรเป็นเช่นนั้นทำไมหรือ หรือว่าที่นั่นค่อนข้างอันตราย สวีโยฉิงกล่าวถามนางรู้สึกกังวลเล็กน้อย ก็นิดหน่อยมันไม่ใช่เรื่องใหญ่นักระหว่างนี้เจ้าพูดคุยกับเซียงหยินและหงชิงไปพลางๆให้พวกนางเล่าถึงเรื่องที่ข้าได้พบเจอเมื่อไม่นานนี้เฉินเซี่ยงกล่าว ชูหงชิงและหยางเซียงหยินอยู่กับเฉินเซี่ยงตลอดเวลา ดังนั้นพวกนางย่อมรับรู้ในสิ่งที่สวีโยฉิงต้องการรู้ เมื่อคืนที่ผ่านมาเฉินเซี่ยงได้ใช้ช่วงเวลาที่แสนพิเศษกับสวีโยฉิงส่งผลให้เขามีความสดชื่นอย่างยิ่งขณะนี้เขาออกเดินทางไปที่หุบเขาเซียนด้วยความมุ่งมั่น ระหว่างทางสวีโยฉิงได้รับรู้หลายสิ่งที่เกี่ยวข้องกับเฉินเซี่ยงรวมไปถึงเรื่องมนุษย์ขนดำในดินแดนเร้นลับเดิมที่นางรู้ว่ามันเป็นภัยคุกคามแต่นางไม่รู้ถึงรายละเอียดมากนัก ในยามนี้นางได้รู้ถึงแผนการของเฉินเซี่ยงแล้วว่าเขาต้องการเข้าไปค้นหาสมุนไพรในหุบเขาเซียน ตอนนี้ข้าอยู่ในขอบเขตแกนเต๋าระดับสิบส่วนการทะลวงสู่ขอบเขตจิตวิญญาณแห่งเต๋าเป็นเรื่องของเวลาเท่านั้นทั้งหมดนี้ต้ององค์ขอบคุณเม็ดยาของน้องสาวเหมยเหยาและคนอื่นๆในกลุ่มของพวกนางหากว่าการทะลวงระดับของข้าเป็นไปอย่างราบรื่นข้าก็แค่กี่นอเม็ดยาสิบจิตวิญญาณเพื่อบ่มเพาะพลังให้ทะลวงสู่ขอบเขตจิตวิญญาณแห่งเต๋าระดับสิบสวีโยฉิงกล่าวไม่นึกเลยว่าเม็ดยาของยุคสมัยนี้มีความแข็งแกร่งมากหากเป็นเม็ดยาในยุคสมัยเดิมของพวกเราการบ่มเพาะพลังให้มีความก้าวหน้าที่รวดเร็วเช่นนี้แทบไม่มีความเป็นไปได้นอกเสียจากพึ่งภาค ให้พลังผกผันเวลา ใช่ ดังนั้นข้าจะต้องรวบรวมสมุนไพรจำนวนมากให้ได้เร็วที่สุดเพราะไม่มีใครรู้ว่าดินแดนเซียนสามารถต้านทานมนุษย์ขนดำได้หรือไม่เฉินเซี่ยงกล่าวข้ารู้สึกว่ามนุษย์ขนดำมีความแข็งแกร่งเหนือกว่าที่พวกเราคิดเอาไว้กระทั่งสามเฉียนจวงมหาอำนาจยังพูดว่าพวกเขาพร้อมที่จะต่อสู้โดยเอาชีวิตเข้าแลก ผ่านไปไม่นานเฉินเซี่ยงมาถึงเขตหุบเขาส่วนลึกที่เต็มไปด้วยหลุมอุโมงค์ของอสูรร้าย โยฉิงเจ้าลองดูว่าสามารถใช้พลังแทรกซึมสู่พื้นที่ทะเลเทพและลบล้างอำนาจพลังแห่งพันธสัญญาของมันได้หรือไม่เฉินเซี่ยงกล่าว เข้าใจแล้วข้าจะทำอย่างเงียบที่สุดเพื่อไม่ให้มันตื่นขึ้นมา เจ้าเองต้องระวังให้มากที่สุดหากพบความผิดปกติให้รีบหนีหนีในทันทีเข้าใจดีแล้วใช่ไหม สวีโยฉิงกล่าวขึ้นนางไม่จำเป็นต้องออกจากพระราชวังดังนั้นเฉินเซี่ยงไม่จำเป็นต้องกังวลในความปลอดภัยของนาง ยามนี้เฉินเซี่ยงอยู่ในรูปลักษณ์กลุ่มควันขณะที่อสูรกระทิงยังคงหลับไหลอยู่ เมื่อสวีโยฉิงเริ่มขับเคลื่อนพลังของนางทางด้านเฉินเซี่ยงเริ่มรู้สึกถึงอำนาจพลังอันแปลกประหลาดที่หลั่งไหลออกมาจากพระราชวังหยก พลังแห่งพันธสัญญาถือเป็นอำนาจพลังแห่งคำสาปชนิดหนึ่งมันมีความลึกลับยิ่งข้าไม่รู้ว่ามันก่อตัวขั้นมาในรูปแบบใดแต่คิดว่ามันสมควรมีอยู่ในกฎพลังแห่งเต๋าสวรรค์สวีโยฉิงกล่าวขึ้นตอนนี้ข้าพบพลังพันธสัญญาในทะเลเทพของอสูรร้ายแล้ว พลังพันธสัญญาผูกติดกับจิตวิญญาณของอสูรตนนี้อย่างแน่นหนาราวกับว่ามันไม่สามารถแยกออกจากกันได้อสูรร้ายไม่สามารถทำอะไรกับพลังชนิดนี้ได้เลย ส่วนผู้ที่ใช้พลังพันธสัญญาสามารถทำให้มันระเบิดได้ทุกเวลาเพื่อทำลายจิตวิญญาณของอสูรร้ายเมื่อถึงเวลานั้นอสูรร้ายก็จะตกตาย มีความหวาดกลัวฝังอยู่ในส่วนลึกของจิตวิญญาณการที่อสูรร้ายถูกควบคุมก็เป็นเพราะส่วนลึกในจิตวิญญาณมีความหวาดกลัวอยู่ทำให้มันตกอยู่ในการควบคุมของผู้อื่น โยฉิงเจ้าเก่งกาจมากจริงๆเจ้าสามารถอย่างถึงอำนาจพลังที่ลึกลับเช่นนี้ได้เฉินเซี่ยงกล่าวชื่นชม ตอนนี้ข้าจะแยกพลังพันธสัญญาออกมาก่อนเมื่ออสูรร้ายตนนี้หลุดพ้นจากการควบคุมแผนการของเจ้าจะสำเร็จหรือไม่ สวีโยฉิงกล่าวถามขึ้นที่นี่มีอสูรร้ายอยู่มากมายเจ้าต้องการลบล้างพันธสัญญาทั้งหมดเลยหรือไม่ ก่อนอื่นต้องดูว่าผลของการลบล้างพันธสัญญาเป็นอย่างไรบ้างเฉินเซี่ยงกล่าวพลางหัวเราะแต่ข้าคิดว่ามันต้องได้ผล ตอนนี้ข้าจะเริ่มการถ่ายถอนพลังพันธยาข้าเคยได้ศึกษาเกี่ยวกับเรื่องพลังพันธสัญญามาพอสมควรมาดูกันว่ามันจะเป็นเหมือนกับที่ข้าเคยศึกษามาหรือไม่สวีโยฉิงกล่าวขึ้น นางยังไม่แน่ใจว่าจะสามารถทำสำเร็จหรือไม่ทว่ายามนี้นางได้เหนี่ยวนำก้อนกลุ่มพลังสีแดงฉานออกมาแล้วแท้จริงมันก็คือพลังพันธสัญญา หลังจากพลังพันธสัญญาถูกดึงออกมาได้ไม่นานอสูรกระทิงจึงได้ตื่นขึ้นมาเมื่อมันตระหนักได้ว่าไม่มีพันธสัญญาคอยควบคุมอีกต่อมันก็แผดเสียงคำรามหลายครั้งครั้นจึงพุ่งทะยานออกจากถ้ำอย่างรวดเร็ว ทันทีที่เห็นว่าอสูรกระทิงออกจากถ้ำเฉินเซี่ยงจึงรีบทะยานตามมันไปมันเป็นไปตามที่เขาคาดเดาเอาไว้เนื่องจากอสูรกระทิงได้วิ่งไปในถ้ำของอสูรร้ายตนอื่นเพื่อโจมตีหลังจากฆ่าอสูรร้ายในถ้ำนั้นได้มันก็วิ่งไปที่ถ้ำของอสูรร้ายตนอื่นเพียงช่วงเวลาสั้นๆอสูรกระทิงตนนี้ได้เข่นฆ่าอสูรร้ายไปเป็นจำนวนมาก ทางด้านตระกูลสวรรค์ยังไม่ค้นพบความผิดปกติแม้ว่าพวกมันได้ยินเสียงคำรามของอสูรร้ายแต่พวกมันคิดแค่ว่าอสูรร้ายกำลังโจมตีผู้คนที่พยายามเข้าไปในส่วนลึกของหุบเขาเซียน ดังนั้นพวกมันจึงรู้สึกยินดีในทุกครั้งที่ได้ยินเสียงคำรามของอสูรร้าย พวกมันหาได้รู้เลยว่าแท้จริงแล้วอสูรร้ายตนหนึ่งได้หลุดพ้นจากการควบคุมและกำลังไล่ฆ่าอสูรร้ายตนอื่นๆพลังพันธสัญญาได้ห้ามไม่ให้อสูรร้ายโจมตีกันเองมันอนุญาตให้โจมตีคนแปลกหน้าได้เท่านั้น ดังนั้นอสูรร้ายตนอื่นๆจึงไม่ตอบโต้อสูรกระทิงตนนี้สวิโยฉิงกล่าวขึ้นปัจจุบันนางได้แกะเนื้อหาของพลังพันธสัญญาอย่างละเอียด ฮ่าฮ่าเป็นไปตามที่ข้าคิดไว้เลย เฉินเซี่ยงหัวเราะร่าอีกไม่นานอสูรร้ายในหุบเขานี้จะต้องถูกฆ่าไม่มีเหลือ เฉินเซี่ยงคอยเฝ้าดูอยู่เรื่อยๆผ่านไปประมาณครึ่งชั่วยามเขาก็เห็นว่าอสูรกระทิงวิ่งออกมาจากถ้ำในยามนี้ร่างกายของมันอับชโลมด้วยเลือดสดๆพร้อมกับเหลียวซ้ายและขวาราวกับว่าไม่มีที่ให้ไป เฉินเซี่ยงลงไปเก็บซากอสูรร้ายที่ตกตายทั้งหมดหลังจากนั้นเขาก็มุ่งหน้าไปยังบริเวณค่ายพักของผู้คนพร้อมกับบอกเรื่องที่เกิดในส่วนลึกของหุบเขา เขาบอกกับคนอื่นๆว่ามีอสูรกระทิงเกิดอาการคลุ้มคลั่งโดยเข่นฆ่าอสูรร้ายตนอื่นเพื่อกินเป็นอาหารทำให้ส่วนลึกของหุบเขาไม่มีอสูรร้ายตนอื่นหลงเหลือ ส่วนลึกของหุบเขาอยู่ไม่ไกลจากบริเวณที่พักของผู้คนเท่าไรนักและก่อนหน้านี้ผู้คนมักได้ยินเสียงคำรามของอสูรร้ายเป็นระยะระยะซึ่งพวกเขาก็กำลังสงสัยอยู่ว่าเกิดอะไรขึ้นกันแน่ มีกลุ่มคณะที่ไม่หวาดกลัวต่อความตายเข้าไปตรวจสอบสถานการณ์พวกเขาสามารถยืนยันได้ว่าเหตุการณ์ที่เฉินเซี่ยงบอกเล่าเป็นเรื่องจริง ยามนี้พวกเขาส่งข้อความกลับมายังบริเวณค่ายพักทำให้คนอื่นๆต่างรู้สึกยินดีอย่างยิ่งพร้อมกับเตรียมตัวเดินทางเข้าไปในหุบเขา หลังหลังจากนั้นผู้คนได้เริ่มทยอยกันออกเดินทางเพื่อเข้าสู่ส่วนลึกของหุบเขาเซียน โดยปกติแล้วหุบเขาเซียนถือเป็นสถานที่ที่ค่อนข้างปลอดภัยในระดับหนึ่งแต่ถึงกระนั้นก็ไม่ง่ายที่จะเดินทางเข้าไปในส่วนลึกเนื่องจากมีข่ายพลังป้องกันจากธรรมชาติอยู่มากมาย ทว่าเฉินเซี่ยงเคยไปที่ส่วนลึกของหุบเขาเซียนมาแล้ว หุบเขาเซียนมีอาณาบริเวณกว้างใหญ่และเต็มไปด้วยข่ายพลังป้องกันจากธรรมชาติส่วนเส้นทางที่ราบรื่นและปลอดภัยนั้นไม่มีกี่แห่ง แต่ก็ถูกปิดกั้นโดยตระกูลสวรรค์ ทำให้เห็นชัดว่าตระกูลสวรรค์ต้องการยึดครองหุบเขาเซียนเพื่อทำให้สมุนไพรเป็นของพวกมันทั้งหมด เย่เอ๋อถึงตาเจ้าแล้ว เฉินเซี่ยงกล่าวขึ้นเย่เอ๋อมีความสามารถในการสื่อสารกับเดือนดาราทำให้รับรู้ตำแหน่งของสมุนไพรได้อย่างง่ายดายแน่นอนว่าหุบเขาเซียนมีพื้นที่กว้างใหญ่หากว่าเขาค้นหาสมุนไพรด้วยตนเองย่อมต้องใช้เวลานานมากแต่ตอนนี้เขาไม่ได้มีเวลามากนัก เข้าใจแล้ว เย่เอ๋อเพิ่งตื่นขึ้นมาด้วยอาการงัวเงียเมื่ออยู่ในพระราชวังหยกนางจะผันกายเป็นเด็กสาวตัวเล็กเป็นบางครั้งแต่ถ้าออกมาข้างนอกนางมักอยู่ในรูปลักษณ์แมวตัวน้อย เย่เอ๋อยืนบนฝ่ามือของเฉินเซี่ยงนางกล่าวยิ้มยิ้มว่าข้าไม่รับประกันว่าจะติดต่อกับเดือนดาราได้หรือไม่ถ้าเป็นหมู่บ้านร้อยบุปผาข้าสามารถติดต่อได้ทันทีเพราะที่นั่นเป็นดินแดนทั้งแปดแห่งใหม่แต่สำหรับดินแดนเซียนแห่งนี้ข้าไม่มั่นใจ ปัจจุบันดินแดนเซียนอยู่ในดินแดนทั้งแปดแห่งใหม่แต่ตำแหน่งของดินแดนได้ถูกปิดบังเอาไว้อย่างลับๆแต่แน่นอนว่ามันมีท้องฟ้าผืนเดียวกันกับดินแดนทั้งแปดแห่งใหม่เฉินเซี่ยงกล่าวแล้วจึงตีก้นของเย่เอ๋อเจ้ารีบทดลองเร็วเข้า ในตอนนี้เป็นยามค่ำคืนส่วนท้องฟ้าเต็มไปด้วยหมู่ดาวเจิดจรัส เย่เอ๋อแค่นเสียงเล็กน้อยหลังจากนั้นนางได้หลับตาลงเพื่อเริ่มการสื่อสัมผัสในฉับพลันร่างของนางได้เรืองแสงสีขาวขึ้นเห็นเช่นนั้นเฉินเซี่ยงก็รู้ว่านางทำสำเร็จ ในหุบเขาเซียนแห่งนี้มีสมุนไพรเป็นจำนวนมาก เย่เอ๋อกล่าว พวกมันอยู่ตรงไหน เฉินเซี่ยงถามขึ้นอย่างเร่งรีบ แม้ว่ามีสมุนไพรจำนวนมากแต่สมุนไพรชั้นสูงไม่ได้มีอยู่มากนักสมุนไพรชั้นจักรพรรดิมีสามชนิดส่วนสมุนไพรชั้นราชันระดับสูงมีอยู่ห้าชนิดส่วนที่เหลือเป็นสมุนไพรชั้นต่ำกว่าคิดว่าเจ้าไม่สนใจพวกมันเย่เอ๋อกล่าว เข้าใจแล้วพาข้าไปที่นั่นเร็วเข้าเฉินเซี่ยงกล่าวขึ้นหากเปรียบเทียบในเรื่องปริมาณก็ถือว่าน้อยมาก แต่ในความเป็นจริงมันคือการเก็บเกี่ยวที่ยิ่งใหญ่โดยเฉพาะสมุนไพรชั้นจักรพรรดิทั้งสาม ชนิด เฉินเซี่ยงเดินทางไปตามการชี้นำของเย่เอ๋อจนมาพบกับโสมชิ้นหนึ่งมันเป็นสมุนไพรชั้นจักรพรรดิเขาไม่รู้ว่ามันมีชื่อว่าอะไรแต่มันมีความพิเศษอย่างยิ่งด้วยรูปลักษณ์ที่ดูคล้ายกับหยกสีเลือดสูงประมาณเอวและมีน้ำหนักมาก ข้าอยากจะลองกัดมันจริงๆเย่เอ๋อกล่าวพร้อมกับแลบลิ้นเลียปาก เมื่อข้าเพาะปลูกมันได้สำเร็จเจ้าจะได้กินมันจนพุงกาง เฉินเซี่ยงเก็บโสมเข้าไปที่พระราชวังหยกเพื่อให้ฉู่วงชิงเริ่มการเพาะปลูก เย่เอ๋อชี้นำเฉินเซี่ยงไปยังตำแหน่งสมุนไพรชนิดอื่นเขาได้เก็บเกี่ยวสมุนไพรชั้นราชันระดับสูงครบทั้งห้าชนิดโดยสองชนิดมีพลังเทพเร้นลับแห่งเต๋า ส่วนอีกสามชนิดเขายังไม่รู้จุดเด่นของมัน ส่วนสมุนไพรชั้นจักรพรรดิชนิดที่สองเป็นต้นหญ้ารูปลักษณ์ของมันดูคล้ายกับเขาสัตว์คู่หนึ่งตั้งอายุบนพื้นเฉินเซี่ยงไม่รู้ว่ามันคืออะไรแต่เมื่อเขาใช้ดาบเทพเก้าชั้นฟ้าทดลองเฉือนดูกลับพบว่ามันมีความเหนียวแน่นอย่างยิ่งแต่ไม่ว่ามันจะมีความเหนียวแน่นสักแค่ไหน ท้ายที่สุดเขาก็สามารถกลั่นปรุงมันเป็นเม็ดยาได้อยู่ดี สำหรับสมุนไพรชั้นจักรพรรดิชนิดสุดท้ายนั้นมีความแปลกประหลาดยิ่งมันฝังตัวอยู่ใต้ดินและเฉินเซี่ยงต้องใช้เวลานานกว่าจะขุดถอนขึ้นมาได้สำเร็จซึ่งรากของมันมีลักษณะคล้ายกับหัวมัน และเมื่อเขานำรากของมันไปชำระล้างเศษดินที่ติดอยู่ออกจนหมด จึงค้นพบว่าพื้นผิวของมันคล้ายกับผลึกใสสีทองสะท้อนแสงแวววาวดูงดงามอย่างยิ่ง มันเป็นสมุนไพรจริงๆใช่ไหม เท่าที่ดูมันเหมือนกับผลึกแร่มากกว่า เฉินเซี่ยงกล่าวพร้อมกับหย่อนกายลงนั่งพร้อมพิจารณาแล้วจึงทดลองกัดแต่แน่นอนว่าเขาไม่สามารถกัดมันได้เนื่องจากมันเป็นสมุนไพรชั้นจักรพรรดิย่อมมีความแข็งแกร่งทนทานอย่างที่สุด ใครใครบางคนอยู่ตรงนั้น เมื่อเฉินเซี่ยงได้ยินเสียงตะโกนดังขึ้นเขาก็ได้เห็นกลุ่มคนปรากฏตัวขึ้นอย่างฉับพลันซึ่งพวกมันเป็นกลุ่มคนจากตระกูลสวรรค์ เด็กเหลือขอที่นี่เป็นเขตแดนของตระกูลสวรรค์ส่งสิ่งที่อยู่ในมือของเจ้ามาเสียโดยดีชายหนุ่มคนหนึ่งตะโกนขึ้น เฉินเซี่ยงมองสำรวจพวกมัน จึงค้นพบว่าผู้แข็งแกร่งที่สุดในกลุ่มมีหลักฐานพลังอยู่ในขอบเขตจิตวิญญาณแห่งเต๋าระดับสิบเห็นเช่นนั้นเขาก็คิดว่าสามารถลองสู้กับพวกมันได้ เอาชนะข้าให้ได้ก่อนแล้วข้าจะยกให้เจ้าเฉินเซี่ยงกล่าวขึ้นยิ้มยิ้มพร้อมกับมองไปที่หัวมันสีทองในฝ่ามือครั้นจึงเก็บเข้าไปในพระราชวังหยก ช่างง่ายดายยิ่งนักด้วยหลักฐานพลังในขอบเขตจิตวิญญาณแห่งเต๋าระดับสองของเจ้าข้าไม่นึกเลยว่าจะทำให้เย่หยิ่งจนสามารถพูดถ้อยคำนี้ออกมาได้ชายหนุ่มขอบเขตจิตวิญญาณแห่งเต๋าระดับสิบกล่าวเย้ยหยันไม่ต้องพูดถึงเรื่องที่ข้าเป็นลูกหลานแห่งตระกูลสวรรค์ด้วยความแข็งแกร่งของข้าจะช่วยสงเคราะห์ให้เจ้าได้ตายสมใจ เฉินเซี่ยงหัวเราะขึ้นเจ้าไม่ควรลงมือหนักกับข้าเพราะหากว่าข้าตายไปสมุนไพรชั้นจักรพรรดิที่ข้าได้รับมาจะสูญหายไปพร้อมกับข้าถ้าตระกูลสวรรค์ของเจ้าได้รับรู้เห็นทีว่าเจ้าต้องลำบาก ขอบคุณสำหรับคำเตือนเช่นนั้นข้าจะไม่ฆ่าเจ้าแต่ข้าจะทำให้เจ้ารู้สึกว่าความตายนั้นดีกว่ามีชีวิตอยู่เป็นไหนๆชายหนุ่มจากตระกูลสวรรค์แค่นเสียงพร้อมกับปลดปล่อยปราณพลังสีแดงฉานในฉับพลัน ก้อนกลุ่มพลังสีแดงฉานวาบแสงจ้าสว่างส่งผลให้พื้นที่โดยรอบถูกปกคลุมด้วยแสงสีแดงสิ่งที่น่าพรั่นพรึงสมควรเป็นอำนาจพลังที่ทำให้ผืนดินสั่นสะเทือนขั้นรุนแรงประดุจดั่งภูเขาทั้งลูกกำลังจะถล่มก็มีปาน นี่เป็นเพียงคลื่นพลังที่ปลดปล่อยออกด้วยรูปแบบง่ายๆเท่านั้นทว่ามันช่างน่าสะพรึงกลัวอย่างยิ่งทำให้เฉินเซี่ยงรู้สึกหวาดหวั่นอยู่ไม่น้อย ก้อนกลุ่มพลังพุ่งตรงเข้ามาอย่างฉับพลันเมื่อเห็นเช่นนั้นเฉินเซี่ยงจึงเร่งรีบนำกระจกเทพหกวิถีออกมาป้องกันตนทันทีที่ก้อนกลุ่มพลังกระแทกกับกระจกเทพหกวิถีเฉินเซี่ยงก็ได้สัมผัสกับแรงสั่นสะท้านขณะที่ทะเลเทพของเขาถูกเขย่าอย่างรุนแรงมันเป็นเพราะกระจกเทพหกวิถีมีการเชื่อมต่อกับพื้นที่ทะเลเทพของเขาและตอนนี้พื้นที่ทะเลเทพเกิดคลื่นยักย้ายจากความผันผวนอันบ้าคลั่ง เพื่อที่จะรักษาเสถียรภาพในอำนาจพลังป้องกันกระจกเทพหกวิถีจึงได้ดูดซับพลังเต๋าจากทะเลเทพของเฉินเซี่ยงไปมากกว่าครึ่ง อย่างไรก็ตามก้อนกลุ่มพลังสีแดงที่กระแทกเข้าหากระจกเทพหกวิถีนั้นได้ถูกสะท้อนกลับด้วยพลังของกระจกเทพหกวิถีและการสะท้อนกลับนั้นมีความรวดเร็วยิ่งฝ่ายตรงข้ามไม่คาดคิดว่ามันสามารถสะท้อนกลับมาได้เช่นนี้แม้ว่ามันต้องการหลบหนีโดยเร็วแต่ก็ไม่มีเวลามากพอทำให้บัดนี้มันถูกกระแทกกลับอย่างรุนแรงด้วยพลังของตนเอง
อย่าลืมติดตามรับชมในตอนหน้านะคะ